สวัสดีเพื่อนๆที่รู้จักกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะมาอธิบายมากๆแค่อยากมีแต่มีคำถามที่อยากจะถามมากๆเลย ทำไมผมไปขี่รถไปแบบปกติด้วยหน้าอย่างนี้ ผมผิดด้วยเหรอครับ แค่ขี่รถไปเฉยๆเนี่ย ทำไมเขาต้องมองกันเยอะแยะเลย แค่ผมใส่ชุดรอดอแค่เนี้ย แปลกเหรอครับ เรียนรอดอ เรียนโพกหน้ามาแค่เนี้ย มันแปลกตรงไหนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องอะไรกันเลย คุณว่ามันแปลกไหม ผมว่าไม่แปลกนะ แต่ถ้าใครว่าแปลกก็เม้นข้างล่างได้นะว่าแปลกยังไง แค่ดำๆมืดๆเนี้ย แปลกยังไง เรียนรอดอก็ต้องเป็นนี้แหละ ไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้ว ไปแล้วครับ แค่นี้แหละ